มีนากับสแน็คหนูเลือกใคร
โอ
อุ้ยหนูเลือก้ไม่ได้เลยอ่ะขอกินทั้งสองคนได้ไหมคะ
โอ้ย
โอ้ย
คำถามคำถามเนี้ยคือเป็นคำตอบที่ว่าถ้ามีมงกุฎหนูจะเลือกมงกุฎหรือไม่เลือก
โอ้ยหนูเลือกมงกุฎค่ะขอโทษนะคะ
อืม
งั้นหนูต้องเลือกด้วยว่าหนูจะเอาใคร
อุ้ยแล้วหนูจะต้องเลือกด้วยเหรอ
ตอบมาค่ะ
อืม
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยใครดี อุ้ย
เลิกแสดงลูก
<laughs> โอ
เอาก็แม่อยากให้หนูเป็นนักแสดงเป็นนักแสดงให้แล้วไหมคะ
้
มันไม่ได้ดูว่าหนูทำอะไรได้บ้าง
โอเคโอเค ถ้าจะต้องเลือกใช่ไหมคะ
อืม
ขออนุญาตนะคะขอโทษค่ะขอเลือกคุณสแน็คนะคะเราแพ้เสียงเธอ
อืม อื
อยากฟัง
ม
หนึ่งคำพูดจากปากไผ่หลิวให้กับน้อง
โอ้โห แล้วเมื่อกี้กำลังหวานๆอยู่ดีๆอะ
อุ้ยเบาได้เบานะเราขอโทษ
เราเราเป็นคนเบาๆก็ ทำได้แค่เลือกอะเนาะ
โอ้
ตายแล้ว
ไม่เราถามเจ้าตัวเขาดีกว่า
อืม
ว่าเลือกใคร
เขาเลือกใคร
คะแนนแหวกมากตอนนี้
ก็ว่าจะไม่พูดยังอยู่นิ่งๆเลย
น้ำอยู่ตรงนี้น้ำเหนื่อยมาก
โยนไปโยนมาโยนไปโยนมา
น้ำอยู่ตรงนี้น้ำเหนื่อยมาก
ไม่
อืม
ไม่ไม่เลือกใครตั้งแต่แรกเลย
เอา
มาเรามาจับมือกันดีกว่า
ไม่แบบไม่มันไม่ได้มีตัวเลือกไงเพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือก
เอา
โอ้
เราไม่สามารถทำร้ายเขาได้จริงๆนะคะทุกคนต้องขอโทษด้วย
พี่ไผ่เป็นตัวจริง
โอเค
อยากให้แพรวาปรับนะลูก